สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนโหลดเกม Free Fire ในคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้ก็มีน้องๆหลายคนที่ขอเข้ามาในคอมเมนต์นะครับว่าพี่ครับมันโหลดยังไงพี่ครับมันโหลดยังไงครับ อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนโหลดแบบตั้งแต่ต้นเลยนะครับเอาแบบง่ายๆแบบง่ายมากๆบอกเลยว่าวิธีโหลดง่ายมากนะครับส่วนวิธีตั้งค่าอีกแบบหนึ่งก็มีคลิปแยกด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมาสอนแบบโหลดแบบทุกขั้นตอนเลยนะครับ ก็แค่ไม่เกิน6นาทีนะผมว่าไม่เกิน6-7นาทีโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับสิ่งที่เราจะได้มานะครับก็จะมี Bluestacks ตัวนี้เราจะใช้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเราจะใช้ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ไม่เกี่ยวหรอก Free Fire อ่ะเพราะว่าผมเปิดแอปมาอาจจะมี3ตัวนะครับที่เราจะได้มาตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับมันจะเล่นบนคลาวด์นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ก็จะใช้ตอนตั้งค่าก่อนเข้านะครับผมอ่ะเนี่ยอันนี้ก็ถ้ามีหลาย Bluestacks ก็จะมีหลาย layer นะครับ layer หลายอัน โอเคอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอันนี้ก็เก็บไป ส่วนนี้ตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยนะครับที่เราเปิดเข้ามาแล้วจะเจอเกมนะครับผมตัวนี้เราจะใช้นะครับ ก่อนแรกเลยนะครับวิธีง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะครับให้เราเข้ามาใน Google นะครับวิธีจะโหลดวิธีแรกนะครับเข้ามาแล้วพิมพ์ว่า Bluestacks นะครับพิมพ์ตามผมนะครับ B B U E นี่ครับจะเจอ Bluestacks เลยนะครับถ้าใครไม่เจอก็ S T A C K S นะครับผม Bluestacks นะครับกดเข้าไป Enter เข้ามาที่เว็บไซต์ bluestack.com นะครับเข้าไปเว็บแรกโอเคก็จะเจอหน้านี้มานะครับผม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมกดโหลดเลยนะครับดาวน์โหลด Bluestacks กดแค่นี้พอแล้วครับ โอเคทุกคนเห็นไหมมันก็จะโหลดอยู่นะครับโหลดเสร็จแล้วเขาบอกว่า click to install คลิกเพื่อติดตั้งเห็นไหม โอเค เราก็กดคลิกมาแล้วกด yes นี่ครับแล้วก็รอนะครับผม checking โอเคนี่อัปเดตโอเคตรงนี้ถ้าใครที่ยังไม่เคยโหลดจะเป็นคำว่า start นะครับหรือว่า install อะไรสักอย่าง ของผมเป็นอัปเดตนะเพราะว่าผมมีแล้วก็จะอัปเดตมันเป็นเวอร์ชันใหม่โอเคแล้วก็รอนะครับผมจนเสร็จ โอเคตอนนี้ก็โหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าเกมนะครับผมก็เข้ามาที่ Play Store นะครับผมแล้วมันจะไม่มีเกมอยู่นะครับผมให้ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้พิมพ์ว่า Free Fire นะครับนี่เลยตามนี้นะครับแล้วก็ โหลดมาให้เรียบร้อยครับโหลดเสร็จก็มันจะมาอยู่ตรงหน้านี้นะครับผมให้เรากดเล่นเข้าไปได้เลยครับ โอเคตอนนี้เราเข้าเกม Free Fire เรียบร้อยเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่าวิธีโหลดก็แค่นี้นะผมส่วนวิธีตั้งค่าหรือวิธีการตั้งค่าปุ่มการเล่นสอนเล่นอย่างเงี้ยอยู่ในหน้าช่องเลยนะครับสามารถเข้าไปดูคลิปสอนได้เลยนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเล่นได้นะครับ Free Fire ที่เราโหลดมาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ในลิงก์ใต้ description นะครับผมก็จะเป็นลิงก์เพจนะครับทักเพจมาได้เลยนะครับผม